ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อำนาจร้องผ่านสื่อพร้อมให้อิสระอัจฉริยะเลือกเส้นทางหากิน เพชรอำนาจ รื่นเริง เปิดใจพร้อมให้เจ้าแม็กอัจฉริยะตัดสินใจด้วยตัวเองจะเลือกทางเดินอย่างไร เพียงแต่ร้องผ่านสื่อหากค่ายมวยใดนำไปเข้าสังกัด จะต้องมาคุยกับตนอย่างเป็นทางการให้เรียบร้อยเสียก่อน ตามมารยาทของคนวงการมวย ความคืบหน้าเกี่ยวกับเจ้าแม็กอัจฉริยะ กันต์ยศทรงสิริ อำนาจมวยไทยยิม อดีตแชมป์สภามวยแห่งเอเชีย WBC Asia รุ่น 140 ปอนด์วัย 30 ปี ที่ศาลพิพากษายกฟ้องให้เป็นผู้บริสุทธิ์ และเพิ่งเป็นอิสระหลังติดคุกนานเกือบ 14 เดือน ด้วยข้อกล่าวหาพัวพันคดียาเสพติด เมื่อ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา นายอัจฉริยะ วิโรจน์สุโนบลชื่อจริง พร้อมนางสาวนลินตา จีรเดชชนนท์ภรรยา เดินทางไปรับมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือเป็นการส่วนตัวจากพลตำรวจเอกโกวิท ภักดีภูมิ ประธาน WBC Asia ซึ่งทางน้องออย นางสาวนลินตาเผยว่า ล่าสุดอัจฉริยะสามีของตนเตรียมตัวจะบวชเป็นการแก้บน จากนั้นจะฟิตซ้อมร่างกาย เตรียมตัวกลับมาชกมวยอีกครั้งในสีเสื้อค่ายกันต์ยศทรงสิริ ขณะเดียวกัน ตนก็จะขอทำหน้าที่เป็นผู้จัดการของสามี ดูแลเรื่องการคืนสังเวียนอีกครั้ง ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดรายละเอียดใดๆ ล่าสุดเมื่อ 18 มิถุนายน อำนาจ รื่นเริง อดีตแชมป์โลกชาวไทย เผยกับข่าวสดว่า หลังทราบเรื่องดังกล่าว ตนในฐานะผู้ดูแลอัจฉริยะมาตลอดในช่วงหลัง และยังให้อัจฉริยะใช้ชื่อค่ายชกมวย อำนาจมวยไทยยิม ขอแสดงความยินดีที่น้องแม็กพ้นจากข้อกล่าวหา และกลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง รวมทั้งข่าวการตัดสินใจขอกำหนดบทบาท ดูแลตัวเองในเรื่องการกลับมาชกมวย เพียงแต่ตนอยากฝากผ่านสื่อมวลชน ไปยังโปรโมเตอร์หรือค่ายมวยแห่งใหม่ หากใครยินดีจะสนับสนุนอัจฉริยะต่อไป ตนก็ยินดีไม่ขัดข้อง เพียงแต่จะต้องได้รับการยินยอมอย่างเป็นลายลักษณ์จากตน ในฐานะหัวหน้าคณะคนเดิมด้วย ตามมารยาททางการมวย ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมา ข้อมูลเดิมเมื่อเมษาปี 2562 อัจฉริยะและอำนาจในฐานะผู้จัดการกำลังเดินทางไปชกที่ญี่ปุ่นกับแอนดี้ฮิราโอกะ นักชกเจ้าถิ่นซามูไรแต่เจ้าแม็กอัจฉริยะถูกตม.ไทยรวบตัวที่สนามบินดอนเมืองด้วยข้อหาพบประวัติพัวพันคดียาเสพติดก่อนหน้านั้น จึงถูกควบคุมอยู่ในเรือนจำจังหวัดระนองนานเกือบ 14 เดือน ก่อนศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โดยอัจฉริยะให้การต่อศาลว่าเป็นความเข้าใจผิดมาจากการโอนลอยขายรถยนต์ส่วนตัวผ่านเต็นท์รถ ซึ่งต่อมารถกลายเป็นของกลางขนยาเสพติดของคนร้าย